สวัสดีค่ะ มาพบกับวัลย์ สวนครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายต้นเงินเต็มบ้านเพื่อย้ายไปปลูกในกระถางเล็กนะคะ นี่ค่ะหน่อของเขานะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายออกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาชมด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราก็ย้ายออกจากกระถางแล้วนะคะ หน่อมีหลายหน่อค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะแยก แยกออกมาปลูกนะคะ เราก็จะนำเราก็จะนำปูนแดง ทาไว้อย่างนี้นะคะนี่ เราก็จะตากเขาไว้ให้แห้งก่อนแล้วเราค่อยนำไปปลูก ตอนนี้เราก็จะมาลงมือปลูกกันเลยนะคะ เราก็รองก้นกระถางด้วยกะมะพร้าวหรือว่าถ่านนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำดินที่ผสมไว้ ส่วนผสมของเราก็เหมือนกับที่ปลูกผักนะคะ ที่ทำคลิปให้ดูที่ผ่านมานะคะสำหรับดินที่ปลูก ค่ะ เราก็ ปลูกเลยนะคะทุกคน เราก็ผสมน้ำหมัก เพื่อทำการ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ